สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนสมาชิก YouTube และผู้ติดตามทั้งหลายนะครับ วันนี้ครับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งครับจะพามาดูเลขเด่นล่าง 3 ตัว 2 สูตรครับ เด่นล่าง 3 ตัว 2 สูตร สูตรนี้สูตรแรกครับเคยใช้งวดที่แล้วครับก็เข้านะครับ วันนี้จะมาประกบอีกสูตรหนึ่งที่เป็นเด่นล่าง 3 ตัวเหมือนกัน จะเป็นยังไงครับมาดูครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักร้อยครับ หลักร้อยบวกด้วย10ล่าง หน่วยล่างแล้วก็บวก8นะครับ5บวก6เป็น11นะครับ11บวก2เป็น13นะครับ13บวก8เป็น21นะครับใช้1ครับ บวกเพิ่มอีก2ตำแหน่งครับ2กับ3นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย1ครั้ง หลัก10บน2ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวกได้9คงที่นะครับ9บวก5ได้14ครับ14บวก6ได้20ครับ20บวก2ได้22ครับ22บวก9ได้31ครับ ต่อไปครับใช้เลข1ครับ1บวกเพิ่ม1แต้มครับเป็นเลข2ส่วนนี้บวกเพิ่มอีก2แต้มครับ เป็นเลข4ครับ ส่วนนี้จะได้เด่นที่1กับ2ชนกันครับ ส่วนนี้จัดชุดที่1 1 1 2 1 4 2 1 2 2 2 4 3 1 3 2 3 4ครับ รางวัลล่างงวดต่อมาครับออก11ครับก็เข้าที่11นะครับ เข้าตัวนี้เลย ก็เข้าเป็นงวดแรกครับสูตรนี้เดินมาหลายงวดนะครับ จะย้อนดูแค่7งวดนะครับ งวดต่อมาครับ สูตรเดิมเลยครับ หลักร้อยครับ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก8ได้14ครับ ใช้เลข4เป็นตัวแรกครับ เดินมา2ตำแหน่งครับ4 5 6ครับ อีกสูตรหนึ่งครับ0บวก4ได้4 4บวก10ได้14 14บวก1ได้15 15บวก9ได้24ครับ ก็เป็น 4 5นี่บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ เป็น7ครับ จัดชุดนะครับ 4 4 4 5 4 7 5 4 5 5 5 7ครับ 6 4 6 5 6 7ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ล่างออก6 7นะครับ ก็เข้าครับสูตรแรกเข้าที่เลข6นะครับ สูตรที่2เข้าที่เลข7นะครับ6 7ครับเข้าวันนี้ งวดต่อมาครับ หลักร้อยครับ7บวก6ได้13 13บวก7ได้20 20บวก8ได้28ครับใช้เลข8เป็นตัวแรกครับสูตรแรก8 9 0ครับ สูตรที่2ครับ1บวก7ได้8 8บวก6ได้14 14บวก7ได้21 21บวก9ได้30ครับใช้เลข0ครับ0 1อันนี้บวก2ครับเป็น3นะครับ จัดชุดที่ 80 81 83 90 91 93 00 01 03ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับล่าง91ครับ สูตรแรกก็เข้าที่เลข9นะครับ สูตรที่2เข้าที่เลข1ครับ การไม่ค่อยติดเลย งวดต่อมาครับ4บวก9ได้13 13บวก1ได้14 14บวก8ได้22ครับ ใช้เลข2นะครับ2 3 4อีกส่วนหนึ่งครับ5บวก4ได้9 9บวก4ได้13 13บวก1ได้14 14บวก9ได้23ครับ ใช้เลข3ครับ3 4บวกเพิ่ม2แต้มครับ6ครับจัดชุดนะครับ2 3 2 4 2 6 3 3 3 4 3 6 4 3 4 4 4 6ครับผลรางวัลงวดต่อมาครับล่างออก46ครับ สูตรนี้ก็เข้าที่เลข4ครับ สูตรนี้เข้าที่เลข6สูตรนี้4ก็เข้านะครับ มาต่อมาครับ อันนี้ได้8นะครับ4บวก6ได้0ครับ8บวก0ได้8ครับ เรามาบวก8เป็น6ครับ วางที่6 7 8อีกสูตรหนึ่งครับ0บวก8ได้8 8บวก2ได้10ครับ10บวก6ได้16 16บวก9ได้25ครับ วางที่5 6บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ เป็น8นะครับ จัดชุดครับ6 5 6 6 6 8 7 5 7 6 7 8 8 5 8 6 8 8นะครับ งวดต่อมาครับล่างออก6 6นะครับ สูตรนี้เข้าที่เลข6สูตรนี้ก็เข้าที่เลข6ครับ6 6ครับ งวดต่อมาครับ2บวก6ได้8 8บวก6ได้14 14บวก8ได้22ครับ วางที่2 3 4ครับ อีกสูตรหนึ่งครับ7บวก2ได้9ครับ9บวก0ได้9 9บวก6ได้15 15บวก9ได้24ครับ ที่4 5บวก2ครับ7ครับ จัดชุดนะครับ2 4 2 5 2 7 3 3 4 3 5ก็3 7 4 4 4 5 4 7ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก44ครับ เข้าที่44ล่างครับ วันนี้ได้4ก็ได้4ครับ ก็ งวด ที่ถึงนี้ครับงวดที่1พฤศจิกายน2566นะครับ ได้อะไรครับมาดูครับ4 3ตัว4 3 12 2บวก8ได้0ครับวางที่0 1 2ครับ อันนี้4 3 12 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7 7บวก9ได้6ครับ6 7บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ เป็น9ครับจัดชุดนะครับ06 07 09 16 17 19 26 27 29นะครับ งวดที่ เริ่มใช้นะครับ6นะครับ พฤศจิกายน2566ก็ เข้าตามนี้ครับ11 6 7 9 1นี่ถือว่าเข้าตรงเลยเนี่ย ไม่กลับเลยนี่46ก็ตรง นี่66นี่44จัดชุดก็จะได้9ชุดล่างนะครับ ก็วันที่1พฤศจิกายนนะครับ ได้ตามนี้นะครับ06 07 09 16 17 19 26 27 29นะครับ ก็ ฝากติดตามนักคำนวณมือใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับ เชื่อตัวท่านเองนะครับเลขมีเข้าไม่หลุดครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ